เลี้ยวเบิ่งเพิ่ง
อะทำอะไรอยู่นะ มาเอ้ย
แม่จิมว่า แม่จิมว่าให้แม่มันซื้อแต่สูทสีเหลืองนี่มาให้มันจังขาวนี่เห็นบ่นี่
อ่า
เออพูด
ชอบชอบชอบเอ้ยชอบชอบชอบวะ ชอบชอบชอบวะสีเหลืองเหลืองนี่เหรอ yellow เหรอ yellow เหรอ อะ yellow เอ้ย เอ้ย พี่ภูมิมาเหรอวะพี่ภูมิมา ลินกับพี่ภูมิบะ
น่าแหละ
yellow yellow มาเอ้ยเอ้ยทำคิ้วขมวดเอ้ยทำคิ้วขมวดทำไม
อุ้มบ่ได้บ่ได้กระพริบตากับ
เออ
เบิดใจ
yellow สีเหลืองสีเหลืองวะมักสีเหลืองวะ เออ ใส่สีเหลืองแล้วขาววะ ใส่สีเหลืองแล้วขาว เออมาแล้วอาบน้ำเหรอบ้า
ครับ
อาบน้ำหรือยังอ่ะ
ยังครับ
เออตัดทั้งหน้าเป็นหน้าม้าพร้อมกันออกเป็นหน้าม้า เออ พัก
เฮ้
พักเซรอย พักเซรอยเออเกาหลีเลยทำหน้าม้าเลยข้างหน้าน่ะ เขาปั้นก็ทำหน้าม้าเลย ผมยังไม่ขึ้นทำหน้าม้าเลยนะอันนี้ก็ทำหน้าม้าเหมือนกัน ไว้แม่จิมอุ้มวะเออ
อุ้มได้น้อยเดียวมันบัดกา หอมโพดเนาะ
<laughs>
คืนนี่ไว้ว่าโอ้ยต้องอีตุ้มมา ยศน้อยมันให้ใจสิขาดนี่มาเร็ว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 เอาบักตุ้ยมันไปหาไปยิง
ยิงบ่เลิกเลือกเมื่อคืน
เอาควัน โอ้ เอาน้ำให้กินแล้วลับ ก็ได้พังอีช้างโอ้ยแบบนี้บ่ไหว แม่ไปพังนุ่งสิ้นสิ้นกะสิเฮียเหี่ยวกะสิเฮียโอ้ยตาเธอสิมา มาซอย
รับกระปูบะ
เป็นน้ำลาย
รับกระปูบะเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ค้ามือ
ผู้อุ้มบัดยิ้มทั้งรับทั้งยิ้ม
มานอนกระปูเลย
ต้องมาเลย จะเป็น สะอื้นแบบฮะบ่สะอื้นเห็นได้ไงใจขาด
ผู้ผู้
อืม
งาม
แล้วบ่เอาเด้อ
งามอารมณ์ดีกับผู้มันเอื้อเดียวแต่กับตอนให้
นะ <laughs> เลยมันเลยอยู่แล้วมันเลยเอ้ย
อ่าเจ็บลิ้นคันแลบลิ้นออกมาแล้วเขย่าเดี๋ยวกัดลิ้นตัวเองล่ะ
เลย เปียเปียพี่เลยพี่ดื้อเหรอ พี่ดื้อเหรอ เปียเปียเลยเปียเปีย เปียเปียพี่เลย
ตอนให้บ่อยากใส่เสื้อลายคือที่บ่ได้ใส่เสื้อลายก็ว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนสามเดือนเลยครบสามเดือนแล้วเนาะ เปลี่ยนแหละ จะปีใหม่แล้วปะ ครบสามเดือน
เมื่อคืนนะตื้อต้องเทื่อหนึ่งนะเมื่อคืน
เออเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปกติเลย ที่
มาเอ้ย มามาเอ้ย มาเอ้ย
ตุงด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 ุง
หมาหมาเอ้ยพี่แพนบริมาหาบ่พี่แพนฮะ
พี่แพนมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน